ความเดิมจากตอนที่แล้วทีม brighton ของโค้ชประหยัดสามารถบุกเอาชนะเชลซีถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง จากประตูชัยนาทีสุดท้ายของอาแลนแซงแม็กซิแมงเก็บ สาม แต้มจากทีมใหญ่ได้อีกหนึ่งนัด และใน อี พี นี้ brighton จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาครับเดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาเตะกับนิวคาสเซิลแล้วก็ยูโรป้ากับทีม พี เอ โอ เค ซาโลนิกาทีมจากกรีซนะฮะแล้วก็แมตช์ใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันนี้พลาดไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีปัญหาเรื่องกองหน้าตัวเป้าที่กำลังฟอร์มฝืดนะครับทำให้ตอนนี้กลายเป็นไรอันกาเฟนแบกนะครับที่เป็นกองกลางยิงประตูสูงสุดอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ status เขาก็อัพขึ้นมาเป็น แปดสิบห้า ด้วยครับมันอาจจะเกี่ยวกับ status เขาด้วยหรือเปล่าครับไม่รู้นะถามว่าคนอื่นก็ไม่ได้แย่นะครับซีมาเขาก็เป็นปีกไปแล้วนะครับตอนนี้ยิงประตูอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับนี่ฮะดูซีมาครับ stat เขาอัพขึ้นมาอย่างโหดเลยนะครับ speed เก้าสิบแปด บ้าไปแล้วส่วนอานาโตวิดนะครับที่เป็นหน้าเป้าแท้ๆก็ยิงได้แค่สามลูกนะครับแต่อานาโตวิดอ่ะจะหนักไปทาง assist จะมากกว่านะครับซึ่งเราก็ซื้อเขามาเพื่อสิ่งนี้แหละครับเอาความสูงใหญ่ของเขาแล้วก็การจ่ายบอลที่ดีของเขานะครับมันก็เลยไม่ได้มีเป้าหมายในการถล่มประตูมากมายนักนะครับซึ่งกองหน้าตัวเป้าจริงๆของเราเนี่ยครับเป็นคริสตอฟบิออนเทคนะครับที่กำลังมีปัญหาซีซั่นที่สองนี่ก็ผ่านไปเป็นสิบกว่านัดแล้วนะครับแกยังไม่ยิงสักลูกเลยนะครับซีซั่นที่แล้วแกยิงกระจายเลยนะครับมันผิดปกติมากนะครับก็อาจจะเป็นที่ผม drop เขาไปเป็นตัวสำรองนะครับแต่มันก็ผิดปกติจริงๆครับเปลี่ยนลงมามันก็ไม่ยิงสักทีนะซึ่งผมก็ทำได้แค่จัดให้แกซ้อมยิงเยอะๆนะฮะเพื่อคงค่า sharpness ไว้ก่อนนะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะแผนใหม่ของเราที่ไม่ได้ไปรองรับแกมากมายนะครับเหมือนมันไม่เข้าทางบิออนเทคอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวรอเรียกฟอร์มอีกทีนะฮะ ซึ่งนัดที่เราจะเจอกันนิวคาสเซิลนะครับเขาจะมาแผน ห้า สาม สอง อีกแล้วนะครับอันนี้ยังไม่เป็นชุดปัจจุบันนะครับมีแพทริกชีกนะฮะชุดปัจจุบันจะเป็นอีซักนะครับเล่นโคตรดีเลยครับถือว่าเอาแม็กซิแมงมาเจอทีมเก่าแล้วกันนะครับแมตช์นี้เราก็จะไม่เปลี่ยนแผน line up อะไรมากมายนะครับเพราะว่าแผนตรงนี้มันลงตัวอยู่แล้วนะครับนิวคาสเซิลต่างหากครับที่จะต้องเป็นฝ่ายแก้เกมเรานะครับรู้สึกดีนะเมื่อก่อนแก้เกมเขาตลอดนะครับตอนนี้ให้ทีมอื่นมาแก้เกมเรานะ The Amex Stadium ของเรานะตอนนี้เราฟอร์มในบ้านเราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนมาเตะกับนิวคาสเซิลนี่เราชนะมา รู้สึกจะเจ็ดนัดติดนะครับบอกเลย ลูนิสอาโนจะยิงแล้วก็แม็กซิแมงโอ้โห โอกาสทักทายแรกแบบเบาๆนะครับกลัวยิงเข้าหรือไงวะนี่ยิงโคตรเบาเลย นะครับลูกนี้นิวคาสเซิลสีมาเราไม่แย่งได้ครับ บิซูมาจ่ายมาให้กับไรอันกาเฟนแบ็กชีฟมาให้กับอนาโตวิดแต่เขารับลึกครับ วันนี้นิวคาสเซิลจะต้องป้องกันเกมรุกของเราให้ดีนะครับ brighton ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ โหดขึ้นมาเยอะเดี๋ยวโยนมาทางนี้ก่อนครับ เลวิส ออกมาที่โอ้โหแล้วลูกนี้ยิงซานเชสบล็อกได้ครับ เดี๋ยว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 กูให้มึงตั้งรับไม่ใช่บุกกูเดี๋ยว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 มาแล้วยิงซานเชสบล็อกอีกครับโอ้โห ตั้งไว้ต่ำแกก็บล็อกดีเหลือเกินนะครับซานเชสลูกนี้ มาแม็กซิแมง โตกลับครับ ครับเฟนแบกให้กับบิสุมาอานาโตวิดอยู่คนเดียวมีใครนะมีซีมา เอาชิปไปให้กับ <laughs> อาโนเฉยเลย กดผิดมาควินโย สั่งแม็กซิแมงโต้กลับแล้วครับลูกนี้เรา มาได้ครับแบ็คเขาลอยอยู่นะอานาโตวิดห้อยอยู่ข้างหน้าครับบังไว้บังไว้ นี่นะครับตัวบังบอลตัวเชื่อมบอลชั้นเยี่ยมเลยนะครับ คูริยาให้กับบิสมามาให้กับแรนกับเฟนแบ็กปั่นลูกนี้โอ้โห แม็กซี่แมงครับลูกนี้นิวคาสเซิลเอาอยู่ไหมแม็กซี่แมงมาแล้วครับมีซีมาอยู่ข้างล่าง ลูกนี้จ่ายมาให้กับอารุลาซิมาจ่ายคืนมาให้อาโนครับพลิกแล้วลูกนี้เข้ามุมแล้วยิงลูกนี้ มาครับ นัดนี้เราจะส่องจากแถวสองอย่างเดียวเลยนะครับเอาสะใจครับกับเฟนแบ็กให้กับแมททูเมลมาให้กับแม็กซ์ อาโนยิงไหมลูกนี้เข้ามุมแล้วยิง นี่แหละครับจริงๆนิวคาสเซิลเขาก็ตั้งเกมบุกเราตลอดนะนี่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ มาเรื่อยๆครับนิวคาสเซิลเนี่ยมาเนิบๆแต่เราก็ เป็นเกมโต้กลับไปแล้วกันนะครับลูกนี้มาแล้วครับแม็กซิแมงเอาอยู่ไหมครับเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้ล็อกไปแล้วเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้โหแม็กซิแมง ผมกดยิงนะครับแต่ทำไมสองลูกที่ยิงนี้แม่งโคตรกากเลย เหมือนยิงไม่ออกลูกนี้มาอีกทีครับอันนาโตวิดไอ้กับแม็กซิแมงลูกนี้ไปถึงเส้นหลังแล้วครับลูกนี้ตบเข้ามาอือ ไม่เข้าที่ไว้แม็กซิแมงวันนี้ ทั้งจ่ายทั้งยิงเลยนะครับเบาไปหมดนะครับ สงสัยเจอนิวคาสเซิลแล้วโดน nerf สองตัวกลางเรานี่ ผมชอบแล้วนะเล่นเข้ามือจัดๆแล้วก็มีอาโนดยิงอย่างเงี้ยแหละครับมันสะใจครับ <laughs> ประตูไม่ได้ครับแต่เน้นยิงอย่างเดียวครับ นี่ครับนิวโมเปก็ล่าสุดย้ายไปเอเวอร์ตันแล้วนะครับ ผู้เล่น brighton ฤดูกาลนี้ขายดีมากนะครับ แกมบอตเตอร์แกทำทีมดีครับ นี่ขนาดผมไม่ได้เชียร์ brighton ตั้งแต่แรกนะผมมาเล่นหมดยังชอบแล้วมาให้กับอาโนอีกทีนึงยิงเข้าไปครับแม็กซิแมงอยู่ทางซ้ายนั่นอานาโตวิชเดี๋ยวมีซีมาทางนี้แล้วโยนมาให้กับซีมาก่อนครับ ความเร็วของซีมาเปิดเข้ามาให้กับอานาโตวิชมองไม่ถึงครับ ซ้อนได้ไหมเอ้านิวคาสเซิลเอาคืนแล้วลูกนี้เดี๋ยว แมสฮูเมลโอ้โห กระชากบอลมาจากเท้า ยังเถื่อนแม็กซิแมงลูกนี้ไปถึงเส้นแหลงครับลูกนี้เอาแล้วก็เป็นจุดโทษดีครับลูกนี้โอ้โห มันควินโยครับ โอ้เอาแม็กซิแมงไม่อยู่จริงๆครับจังหวะนี้อืเสียบเข้าไปที่ข้อเท้าเลยครับ จุดโทษเต็มๆเลยครับ นิวคาสเซิลก็ต้องเปลี่ยนแนวรุกออกเลยนะครับอ้าวแล้วก็เซอร์จิโอเดสมาอยู่นี่อะครับ โอ้พูดถึงนิวคาสเซิลเขาก็เสริมตัวดีเหมือนกันนะ แพทริกชีตเซอร์จิโอเดสอย่างเงี้ยนะครับแต่ละตัวนะ แต่เดี๋ยวเรายิงจุดโทษกันครับอนาตวิดอือไอ้จอยแม่งดิ้นออกไปตรงนี้ นิ่งๆหน่อยครับอนาโตวิดเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ยกว่าจะได้นี่ก็เกือบหมดครึ่งแรกนะครับนิวคาสเซิลอุดดีเหลือเกินนะครับ เราตั้งอนาโตวิชให้เป็นตัวยิงลูกนิ่งยุดจุดโทษของเรานะครับ แกค่อนข้างจะนิ่งนะครับ นี่ครับ ปลายชีวิตการค้าแข้งนะครับมาอยู่กับ brighton กับโค้ชประหยัดนะครับอนาโตวิชแพทริกชีส อืมผมอยากได้ตัวนี้ผมอยากบังคับตัวนี้มากเลยนะแพทริกชีสเนี่ยชอบ แต่ตอนที่เราจะซื้อมันแพงไงเลย เอาไว้ก่อนนะไปซื้อตัวอื่นตรงนี้แม็กซิแมงมาครับทางซ้ายคูคูริยาวิ่งคูคูริยาเติมขึ้นมาแล้วครับมีอานาโตวิชมีซีมาโล่งๆตรงนี้แล้วไอซีมายิงเลยแล้วกันครับโอ้โห เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับอดุลาซีมาแกมบอเตอร์ก็ซื้อมาเนี่ยแหละครับไอตัวเนี้ยแล้วมันเขาถูกปล่อยยืมไปแล้วผมก็ไปเจอแล้วผมก็ดึงกลับมานะครับมันเก่งเลยนะแต่ไม่รู้ฟีฟ่าสองพันยี่สิบสามมันจะโดน nerf หรืออะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่เห็นมันได้ลงสนามนะเล่นกับ brighton ตัวจริงอะไออับดุลลาซีมาเนี่ยเออเดี๋ยวต้องไปดูหน่อยว่าตัวจริงตอนนี้มันไปไหนแล้วนะแต่ในเกมนี้แม่ง เป็นตัวที่เก่งเลยนะครับเร็วใหญ่แล้วก็ แข็งแรงนิวคาสเซิลแม่งเสริมดีเอาแล้วฮุมเมลทำอะไรหมดแต่พูดแล้วโอ้โหซานเชสบล็อกอีกแล้วนะครับซานเชสนันนี้ช่วยเราไว้ได้เยอะเลยนะครับ อือหือ นิวยังต่อมาที่เลวิสชิปมาให้กับมีลิกยิงลูกนี้กัสนิก้าก็เซฟครับโอ้ยเอ้าแล้วคูคูริยาลูกนี้แล้วโอ้โห กัสนิก้ายังเซฟอยู่ครับ เหนียวชิบหายเป็นการเปลี่ยนตัวกับพร้อมกับพักตัวหลักไปด้วยนะครับ เดี๋ยวนัดหน้าเราจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เบเทครับต้องพยายามทำประตูให้ได้นะครับ เอาใจช่วยครับ นี่คูคูริยาเปิดมากับจังหวะแรกเบียเทใจเย็นครับหูลงมาแม่งจะหวดเลย คูคูริยาคอร์สไปอีกทีซีมามงไม่ได้แต่บอลมาถลำมาที่เบียเทครับมาให้กับทอสซายิงอีกทีก็ติดครับอาเมลเก็บไม่ได้ครับอาโนเก็บไม่ได้ครับสีมาได้แล้วลูกนี้มาครับคิสซาเปเดก็โอ้โห แม่ อยากยิงประตูจริงๆครับ โอ้โหแกก็มีจังหวะมีโอกาสนะครับแกยังทำจบสกอร์ไม่ได้นะครับตอนนี้เป็นปัญหาของแกอยู่เลยนะครับมาอีกทีครับตอนนี้นิวคาสเซิลขึ้นมา ทางซ้ายอีกที ลูกนี้อืมแล้วขาเราตายหมดเลยเราเป็นอะไรเนี่ยยืนนิ่งกันหมดเลยแล้วก็มีลีกยิงประตูครับโอ้โห เหมือนจังหวะจะเอาประตูนี่มันปล่อยออร่าให้เรายืนนะผมบังคับใครไม่ได้เลยครับเมื่อกี้ให้กับแม็กซ์อาร์โนลูกนี้เข้ามุมแล้วก็ยิงนี่ครับโอ้โห นัดนี้อาร์โนแม่ง ยิงกระจายครับแต่ไม่เข้านะครับโดนเซฟหมดนะ เหมือนนัดนี้มึงมาเล่นซ้อมยิงนะครับ เดี๋ยวผมให้อาร์โนยิงอีกทีไม่เข้าเหลี่ยมด้วยอือหือล็อกไม่ทันนะครับ จะหมดเวลาละเป่าให้ดีดิผู้ตัดสิน เออหมดเวลาการแข่งขันไปครับเราชนะนิวคาสเซิลนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนัดเจอกับ พี เอ โอ เค นะครับผมจะ quick sim นะฮะใช้ชุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่า พี เอ โอ เค มีชินกิคากาวะป่ะเนี่ยชื่อเหมือนเลยน่าใช่นะอ่ะกดไปเลย quick sim อ่าเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อสามคนยิงประตูก็เป็นซีม่าอีกแล้วนะครับกาเฟนแบกด้วยนะครับยิงอีกแล้วนะแล้วก็แม็กซิแมงด้วยนะครับสามลูกนะฮะมาดูเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่งนะฮะมีป็อกบากับแม็กโทมิเนยืนคู่กันนะครับกลางเราสู้ได้อยู่นะคู่นี้แต่เรื่องการส่งบอลหรือจ่ายบอลของเขาน่าจะดีกว่าเรานะครับแต่อาจจะต้องเป็นกาเฟนแบกคู่กับมิซูม่านะข้อแม้นี้นะครับเพราะว่าเราต้องเอาตัวที่เล่นตำแหน่ง false nine ลงมาล้วงบอลช่วยบิซูม่ากับกาเฟนแบกด้วยนะครับก็คือเหมือนจะเป็นการเล่นกองกลางสามตัวไกลๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราทำอย่างนี้เพื่อจะเล่นจังหวะสวนกลับแต่แทงบอลไปดื้อๆไม่ได้นะครับเกมนี้เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันดักบอลดีซึ่ง false nine เราอ่ะที่เก่งสุดก็จะเป็นนิวโมเปเนี่ยแหละครับรับหน้าที่นี้ไปนะครับส่วนกองหน้าก็ใช้บิออนเทคเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโมเปกับบิออนเทคเนี่ยเล่นด้วยกันซีซั่นที่แล้วมันไปด้วยกันได้ดีครับนัดนี้ก็ผมก็หวังว่าสองตัวนี้มันจะช่วยกันทำประตูนะครับแท็กติกเป็นขึ้นเกมเร็วนะฮะแล้วก็ช่วยกันเติมครับเน้นส่งบอลไปข้างสนามนะไม่เข้ากลางเหมือนเดิมนะครับปีกเราเล่นดีอยู่นะครับสองข้างเลยนะครับไปเราไปเจอแมนยูกัน เรามากันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ brighton เราเป็นฝ่ายมาเยือนนะครับโดยสถิติของ brighton ในการเจอพวก top five ของพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับเก็บทั้งอาร์เซนอลและเชลซีมาแล้วนะครับแพ้ลิเวอร์พูลไปหนึ่งนะครับนัดนี้เราต้องระวังคริสเตียโนโรนัลโดให้ดีด้วยนะครับในเซฟผมโรนัลโดนี่โหดจัดเลยนะแล้วก็เป็นดาวซัลโวซีซั่นที่แล้วด้วยนะครับตอนนี้ก็นำดาวซัลโวอยู่มั้งเดี๋ยวเราต้องไปเช็คนะครับส่วนของเราก็จะมีกองหน้าที่ยังทำประตูไม่ได้ในซีซั่นนี้เลยนะครับก็คือคริสตอฟ บิออนเทคนะครับผมก็พยายามจะเอาเขาปลดล็อกให้ได้นะครับถ้านัดนี้ยิงได้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกที่ดีเลยนะครับเพราะยิงทีมใหญ่ด้วยนะครับ line up ของแมนยูมาแปลกๆนะครับนัดนี้ส่งแฮร์รี่แม็กไกวไปเล่นแบ็กนะครับแล้วก็เอาเปเรล่า มายืนเซนเตอร์คู่กับลินเดลอฟนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจัดมาเพื่อแม็กควายเป็นแบ็กซ้ายเขาก็ต้องเจอซีมาเรานะไม่รู้เขาจัดแผนมาทำอะไร <laughs> งงชิบหายเลยมาครับเกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเราบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ความยากของเกมนัดนี้ก็คือการเล่นเกมรับของเรานะครับเพราะว่าแมนยูเขาเป็นทีมที่ ต่อบอลค่อนข้างดีและกองหน้าก็โคตรคมนะยิงได้ทุกมุมเลยนะครับ ยิ่งโรนัลโดในเซฟผมตอนนี้โคตรอันตรายเลยนะครับตรงนี้มาบิสมาอือหือเนี่ยแม็กทอม ตัดบอลได้นะครับ ผมอัดคลิป หลังจากที่แมนยูเตะกับอาร์เซนอลเสร็จนะเมื่อคืนแมนยูแม่งก็เล่นโคตรดีเลยนะผมนั่งดูอยู่นะ ตรงนี้ลัดฟอร์ดขึ้นมาทางขวานะครับ แต่มันก็ ในเกมมันก็เล่นดีอยู่นะเนี่ยเจอทีไรนี่ปวดกระบาลเหมือนกันนะครับ นี่คูคูริยาอืมช่วยนี้ครับกาเฟนแบกลูกนี้เราจะโต้กลับครับเปียเทคมาให้กับแม็กซี่แมงครับ จังหวะนี้จ่ายออกมานิวโมเปปั๊มบอลไว้ตุ้ม ไม่ได้ครับ ปกติโมเปเขาจะปั๊มบอลดีนะครับ นี่บรูโน่ฟานัน โรนัลโดแม็กทอมจ่ายครับโรนัลโดครับ มาที่แรดฟอร์ดไอ้โรนัลโดอีกทางแล้วมาตรงนี้ดิเจนาบี้หักก็มาโรนัลโดลูกนี้เอามายิงมันหมุนอะไรวะ เดี๋ยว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 แรดฟอร์ดลูกนี้มีใครเติมดาโลอ่าบิสมาตักได้ครับ อุ้ยมันไม่ยอมยิงนะครับมันมาหมุนในกรอบเขตโทษเรา เราก็โต้กลับดีครับเปียเทคนู่นครับแม็กซิแมงยู โยนออกมาครับแม็กซิแมงครับกาเฟนแบกขึ้นมาแล้วครับโมเปก็ขึ้นครับซีมาก็ขึ้นให้โมเปยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ย หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเลยครับท่านผู้ชมเป็นจังหวะโต้กลับที่เรา set up ไว้เลยนะครับทำแบบ fast build up แล้วก็ forward run นะครับขึ้นมาเป็นแผงเลยครับโอ้โหนี่ทำตามที่ set up ไว้เลยนะครับเหมือน tactic complete ครับลูกนี้โอ้สะใจจริงๆครับลูกโต้กลับเราเราทำได้ดีมากเลยเนี่ยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับนี่แมนยูยังมานะเดี๋ยวเราตั้ง press อ้าวตั้ง press ปุ๊บกาเฟนแบกตัดบอลได้เฉยลูกนี้สีมามาแล้วครับเลนเดลอฟโดนหักอย่างนี้สีมาไปดื้อๆเลยครับแล้วลูกจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยไหมโอ้โห ไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้โอ้ปกติมุมแบบนี้นี่สีมานี่ยิงเสียบตลอดครับอืมลูกนี้แกพลาดครับบรูโน่ฟานันให้กับโรนัลโด เนี่ยครับเวลาแมนยูที่ครองบอลนะครับการจ่ายบอลของมันนี่จะค่อนข้างแบบ แม่นมากครับ และจ่ายเร็วตลอดนะครับ ถ้าเราบังคับกองหลังไม่ดีนี่เราโดนง่ายๆเลยครับ รัฟฟอร์ส ขึ้นมาลูกนี้ เดี๋ยวครับยังเอาบอลได้ครับลูกนี้ดาโลมาให้กับ เฟอร์นัน เปิดมาให้กับลูกนี้โรนัลโดโหนมองชนเสาครับโอ้โหมาจากไหนเนี่ย อืมแล้วแม็กควายก็ ล้ำหน้าไปครับจังหวะนี้อุดดูนี่ครับ take ตัวอืมบิซูมาเราเสียท่าเลยครับเจอโรนัลโด take ตัวอย่างนี้ครับเปลี่ยนเทคนิคนิดนึงนะผมจะตั้งเป็น balance นะครับเพราะว่าไม่ต้อง fast build up แล้วนะครับแล้วก็เล่นบอลสั้นๆเลยนะครับเพราะว่าแมนยูค่อนข้างจะตัดบอลดีนะครับดักบอลดีมากเลยนะบางตัวของผมมันไม่แม่นนะถ้าจ่ายยาวไปมันจะโดนแมนยูตัดบอลง่ายๆนะครับคูคูเรย่าขึ้นมาที่แม็กซิแมงไปคูคูเรย่าวิ่งแล้วครับมาแล้วครับมาทางซ้ายของเราตบไม้กับกาเฟนแบ็กยิงโอ้โห ตบเป็นตะก้อเลยครับแล้วเปียเทงลูกนี้แต่งหนึ่งจังหวะแล้ว ยิงเข้าไปอีกครับ ยังไม่ได้ประตูนะฮะ เราก็ บุกแมนยูอยู่เรื่อยๆนะครับแต่แมนยูเขารู้สึกว่า เล่นแบบนิ่งๆนะครับต่อบอลเนิบๆอันตรายครับเล่นแบบนี้ มันจะยิงคือมันก็ยิงเลยครับ แกนาบี้ลูกนี้อือหือชิงกันเร็วมาที่คูคูริยามงเอามงไม่ดีซานเชสเคลียร์ก่อนนะครับ ออกซ้ายมา แซงมาซิแมง ลูกนี้หลบไปได้ครับให้กับกราเฟนแบ็ก เราไม่ได้ตั้ง fast build up แล้วนะมันก็เลยไม่ได้เติมมากแต่ลูกนี้มีซีมามาครับลูกนี้มาถึงเส้นหลังครับซีมาเปิดไม้กับเปียเด็กไม่ถึงครับ เบซูมาจ่ายให้กราเฟนแบ็กไม่มีรูยิงครับเดี๋ยวเปิดออกมาที่คูคูริยาอีกที คอสก็ไม่ติดอีกครับพอเมลลูกนี้ โยนออกมานะครับ ให้กับแม็กซิแมงทางซ้าย เลี้ยงกินสนามไปก่อนนะครับโอ้โหแมนยูเข้ามาปิด สามตัวครับเจอกับแม็กซิแมง ดึงมาได้สามตัวให้กับกราเฟนแบ็กคืนไปก่อนนะครับ ค่อยๆตั้งนะฮะบิซุมาขวางสนามให้กับแรมสตี้คอร์สเข้ามาให้กับกราเฟนแบ็กโมงไม่ได้ครับโมเป้โอ้ตัวเตี้ย <laughs> เอี้ยจะให้หม่งก็น่าสงสารเลย แรมตี้ ซันเชสขวางสนามมาที่คูคูเรย่าอีกทีครับเปิดเข้าไปให้กับโมเป้อีกทีแล้วโอ้โหได้มงด้วยเลยครับโรนัลโดขึ้นมาลูกนี้ดึงเอาบิสุมาเราพวดจัดครับเมลคุมดีๆคุมดีๆเอออุ้ย ลูกนี้ถ้าหลุดนี่แม่งยิงแน่นอนนะผมรู้เลยเปียเทกมาให้กับ อับดุลลาซีมาดังขวาขึ้นมาแล้วครับลูกนี้ลินเดเลิฟเจอกับซีมาแต่ซีมาไม่พิ้วอะครับเร็วอย่างเดียวมันต้องมีความพิ้วอีกนิดนึงนะมันจะเก่งเลยนะแต่มันก็น่าจะโกงอะ เซอร์กานาบี้ถูกเปลี่ยนออกนะครับแล้วก็จาดันซานโชลงมาแทนนะครับ
Number twenty-five, Jadon Sancho.
เปลี่ยนเรื่องการเล่นทางปีกแล้วนะครับ กาดาบี้ครึ่งแรกเขาไม่ค่อยมีบทบาทมากมายนะครับเลยเอาซานโชลงมาแทนนะพ็อกบ้า ลูกนี้ให้กับบรูโน่ ฟาร์นัน แม็กซ์ทอมิเน่ มากับคริสเตียโนโรนัลโดมาทางจาดันซานโชครับมานะครับลูกนี้แลมตี้โอ้โหแล้วตบ หลบแลนตี้เราไปแล้วตบไหมกับคริสเตียโนโรนัลโดยิงลูกนี้โอ้โห กาเซนิกาแบ็กเซฟได้ครับลูกนี้เราจะโต้กลับครับ ลาเฟนแบ็กมาให้กับแม็กซิมังลูกนี้มาแล้วข้างล่างมีซีมาจ่ายได้ไหมไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายแล้วยิงเองครับโอ้โห เดเคอาเซฟด้วยหน้าผากครับจังหวะนี้ แม็กซิแมงยิงไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าแม่งยิงแรงๆนี่สงสัยนี่จะหายไปหลายลูกฮะ โกงครับถ้ายิงแรงอะโกงตลอดแค่นี้แม่งก็โกงแล้วแม็กซิแมงอะเดี๋ยวผมจะเพิ่ม speed เกมโต้กลับไปอีกคนนะครับเอามาเลก้าลงมาแทนคริสตอฟเปเทกนะครับ บิออนเทคก็ยังทำประตูไม่ได้อยู่ดีนะครับนี่ตกเป็นนัดที่สิบแล้วครับ มาเลก้าเขาจะมีความเร็วนะครับในการ speed ไปหาตำแหน่งว่างนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเขานะครับ ซึ่งผมก็จะมาหาโอกาส ในการทำประตูจากตัวผู้เล่นแบบนี้แหละครับ เป็นการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแผนไปเรื่อยนะเจาะไม่เข้าเอาตัวนั้นลงตัวนี้ลงอะไรไปเรื่อยครับผม แล้วคอสไหมครับมาเลก้าลูกนี้ ยังไม่ได้ครับ ดาโล เดี๋ยวนัดหน้าเราเจอนอริทด้วยเหรอวะเนี่ย น่าจะเบาแล้วนะลูกนี้เฮ้ยเดี๋ยวก็ลัดฟอร์ดขึ้นมาครับ โรนัลโดลูกนี้เปิดมาให้กับจอร์แดนซานโชโอ้โห วันเล่ลูกนี้เบาครับเข้าตีนซ้ายไม่ถนัดใช่ไหมล่ะทีมามีโมเปครับอยู่ตรงนี้แล้วมีมาเลกา speed ไปแล้ววันเล่ลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ brighton ขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหนี่ครับมุซามาริก้าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยครับ แกทำได้ทันทีเลยครับ โอ้เหมือนมี sense ไว้ผมลูกนี้ครับดูครับซีมาให้กับโมเปนะครับแล้ว speed ในการวิ่งมาหาช่องว่างของมาเลกานี่คือจุดเด่นของแกเลยนะครับ ที่ผมซื้อแกมาก็เพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับ โอ้โห ต้องชมโค้ชประหยัดด้วยครับเปลี่ยนตัวลงมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะครับอวยตัวเอง ไปแล้วคริสเตียโนโร
Cristiano Ronaldo to be replaced by
นัลโด อยู่ไม่ได้แล้วครับส่งเอดิสันคาวานี่ลงมาแทนนะครับ
number twenty-one, Edinson Cavani.
แกก็มีจังหวะคมๆอยู่หลายทีนะโรนัลโดอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ประตูอะไรนะครับซันโชลูกนี้ ตบไม้กับคาวานี่ ปอกบา ตบไม้กับซันโชอีกทีครับแล้วเข้ามาเนี่ยโอ้โหพูดไม่ถูกเลยแม็กโตมิเน่ครับ ยิงประตูตีไข่แตกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วนะครับจากลูกยิงของแม็กซ์ทอมิเน่นะครับ ลูกนี้มาแบบ อื่นๆมึนๆเลยนะครับผม เนี่ยไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะครับก็แค่ ตามเข้าสกัดแต่ลูกนี้แมนยูเขาส่งมาในจังหวะที่โทมิเน่เขายืนอยู่โล่งๆคนเดียวอะครับ ลูกนี้ก็ตีเสมอไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวผมเอาชุดกองกลางออกก่อนนะครับเอาบิซูมาออกแล้วก็เอาเอเมปูลงมาแทนนะครับส่วนอาโนลงมาแทนนิวโมเปนะครับแล้วก็ขยับคาเฟนแบกไปเล่นตัวฟรีครับ
Goal for Manchester United, number thirty-nine,
อยู่ท้ายมาเลกานะครับ
Scott McTominay.
เราน่าจะประคับประคอง สกอร์นี้ไว้ได้นะครับถ้าแมนยูมันไม่ บ้าระห่ำยิงเรานะฮะ จังหวะ ไปกับบอลของแกไปได้ดีนะแม็กโทมาให้กับคาวานี่ลูกนี้แล้วยิงกาซานิก้าเรายังเซฟได้ครับโอ้โห นี่ซานโชมาแล้วหลบอีกแล้วครับซานโชแม่งโหดไว้ลูกนี้เปิดแล้วโอ้โหใครมงวะเนี่ยแม็กควายขึ้นมามงแล้วลาดฟอร์ดยิงอีกทีครับ โอ้โหคาซานิก้าช่วยทีมเราไว้ได้เยอะเหมือนกันนะครับนัดนี้ แม่แกยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดเลยนะครับแม็กอาโนออกมาให้กับแม็กซิแมงไปลูกนี้อื้อหือวานบิสก้าเข้าดีครับแต่แม็กซิแมงยังมาอยู่ครับ ลูกนี้มาทางซ้ายกระชากไปใครลงมาช่วยวะเปเรล่าแล้วโอ้โห
Referee has indicated there will be a minimum of five minutes of added time.
ริคาโดเปเรล่าเสียบลูกนี้เรียบร้อยครับ ใบเหลืองไปเลยครับ เสร็จแม็กซิแมงไปอีกคนหนึ่งครับ <laughs> อือแม็กซิแมงนี่แกเป็นปีกที่ทำให้ ผู้เล่นแบ็คหรือใครที่ต้องเจอกับแกนี่เสียผู้เสียคนมาเยอะแล้วนะครับนี่เราเปิดไม้กับแม็กซ์อาโน ฟานบิซาก้าลงมาบูได้ครับ แลมเต้ ลูกนี้เดี๋ยวเขาประคองครับเราจะรักษาสกอร์นี้ไว้นะฮะอย่าให้แมนยูสวนเด็ดขาด อาโนขึ้นมาให้กับแม็กซิแมง มาเปเรล่าอีกทีไหม ลูกนี้จืบหลบไปได้ครับลูกนี้มีโอ้โหใครวิ่งขึ้นมาไม่ส่งครับแม็กซิแมงโอ้โหตบไปเองอีกอุปกี้ถ้าส่งนี่ไปต่อได้เลยนะครับ มัวแต่เลี้ยงมันนะครับ ฟานบิซาก้า ลูกนี้เปิดมาคูคุริยาดักได้ครับเนี่ยฮะพอจ่ายบอลยาแมนยูตัดได้ตลอด แต่มันจะหมดเวลาแล้วเราจะไปซีเรียสอะไรครับกันไว้ครับ เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะครับเราเก็บสามแต้มออกมาจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้สำเร็จนะครับนี่ก็เท่ากับว่าเราชนะมาสิบนัดรวดเลยนะครับ ฟอร์มโคตรโหดเลยครับ brighton ตอนนี้ไม่ใช่แค่ในเกมนะครับเรื่องจริงมันก็โหดครับโอ้โหเป็นทีมที่น่าเชียร์จริงๆครับ และก็อีกหกเกมในเดือนพฤศจิกายนไม่มีเจอทีมใหญ่แล้วนะครับจะมีเวสต์แฮมนะฮะนี่ที่เล่นด้วยยากหน่อยนะแล้วก็มีสปอร์ตติ้งลิสบอนนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของฟุตบอลยูโรป้าไปนะครับคลิปของผมนะฮะจะลงหลักๆมาทุกวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับบอกว่าวันอาทิตย์อ่ะบางทีผมดูบอลวันเสาร์วันอาทิตย์นะผมก็ไม่ได้อัดคลิปเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะพยายามมาอัดแล้วก็ลงถัดไปให้นะครับแต่ถ้าอาทิตย์ไหนผมลงวันอาทิตย์ได้ผมก็จะลงนะครับก็ต้องขออภัยเรื่องการลงคลิปเสริมด้วยนะครับผมก็เลยเอาที่ผมสะดวกก่อนแล้วกันนะครับก็พยายามจะทำคลิปให้มันออกมาดีนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ